เมืองบามิยันเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศอัฟกานิสถานในปัจจุบันค่ะ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมอันโด่งดังนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดศูนย์กลางความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธที่ยังคงร่องรอยให้เห็นอยู่บ้างนะคะ หลักฐานสำคัญนั่นก็คือ พระพุทธรูปขนาดยักษ์ที่เกิดจากการแกะสลักเข้าไปในหน้าผาบามิยัน ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะถูกทำลายลงแล้ว แต่ก็ยังคงเค้าร้างให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพุทธในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่กำลังชมอยู่นี้ก็คือ แผ่นจารึกการเปิดพิพิธภัณฑ์บามิยันที่วัดสระเกศค่ะ ซึ่งที่เราชมอยู่นี้นะคะก็คือ พระโพธิสัตว์ปิฎกอายุ หนึ่งพันหกร้อย ปี เป็นคัมภีร์โบราณอายุนับพันปี ที่ถูกค้นพบที่ถ้ำบามิยันที่ประเทศอัฟกานิสถานค่ะ ซึ่งถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่สถาบันอนุรักษ์สเคอร์เยนนะคะ และมีการส่งมอบให้กับทางวัดสระเกศประเทศไทย เพื่อเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีนับตั้งแต่ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสนอร์เวย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ปิดท้าย อี พี นี้นะวัดสระเกศนะคะ ด้วย คัมภีร์โบราณอายุ หนึ่งพันหกร้อย ปีที่เป็นจารึกทางพระพุทธศาสนาที่ค้นพบได้จากผาบามิยันที่ประเทศอัฟกานิสถานที่ส่งมอบให้กับวัดสระเกศโดยสถาบันอนุรักษ์สะสมสเคอร์เยนค่ะ